สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยแกะกล่องเกมนะเราจะมีอุปกรณ์ใหม่มาแนะนำนะครับของ Nintendo Switch 2 นะครับนั่นก็คือ Front Cover Nintendo Switch 2 ครับแกะกล่องเกมวันนี้นะครับก็ไม่ได้มาแกะเกมแต่อย่างไรนะครับแต่ว่ามาแกะ accessory เสริมอีกหนึ่งชิ้นสำหรับ Nintendo Switch 2 นะครับเผื่อว่าใครลังเลที่จะซื้อดีไม่ซื้อดีนะผมจัดมาลองให้แล้วนะครับผมก็จริงๆคือที่ผมเลือกซื้อเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าจะพกพาออกไปนอกบ้านแต่ว่าด้วยความที่ ผม ซื้อเป็นกระเป๋ามาถูกไหมแบบนี้นะครับเป็นกระเป๋ามาแล้วก็ใส่เครื่องไว้ข้างในจริงๆมันก็แข็งแรงเพียงพอแล้วล่ะแต่ว่า รู้สึกว่าถ้าบางทีเราไม่ต้องแบกอะแดปเตอร์ไปเนี่ยคือผมใส่อะแดปเตอร์ไว้ในนี้ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปทั้งกระเป๋าก็ได้เอาไปแค่ตัวเองก็ได้แต่ว่าเราจะเอาแบบตัวเครื่องมันยัดใส่กระเป๋าไปเลยเนี่ยกลัวหน้าจอหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นริ้วเป็นรอยนะครับก็เลยลองหาดูก็มาเจอกับตัวนี้แหละไหนๆก็ใช้ Savage Raven อยู่แล้วนะครับนี่ ก็เขามีตัวนี้มาด้วยก็เลยเฮ้ยงั้นลองซื้อมาใช้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเป็นแพ็คชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ก็คือจะมีตัว front cover แล้วก็ตัวเคสด้วยนะครับ case stand แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อมาแค่ตัวข้างหน้าอย่างเดียวนะครับมี3สีให้เลือกนะครับก็คือมีสีนี้สีมีสีนี้นะครับสีควันเนาะที่มันจะเห็นด้านในหน่อยนะครับแล้วก็สีดำที่เป็นทึบไปเลยนะแล้วก็มีสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับก็ผมซื้อมาเป็นสีควันนั่นเองนะครับผมก็จะเขียนตรงนี้อยู่ว่า Front Cover Design for Switch 2 Stand Grip นะครับผมนี่ Savage Raven นั่นเองนะครับก็อันนี้ผมสอยมาจากไม่ชัวร์ว่าฮ่องกงหรือว่าจีนนะครับแต่ว่าเขาใส่ถุงดำมาให้นะมันก็เลยจะเย็นๆบุบๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรข้างในไม่ได้แตกเสียหายเนาะดูด้านหลังสิ นี่นะครับ เป็น Front Cover for Switch 2 Stand Grip นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ใส่ ครอบลงไปได้ไม่ต้องกลัวว่าจะติดตัว thumb grip นะครับเพราะว่ามันนูนขึ้นมาเนาะแล้วก็ถ้าเอามาใส่กับตรง stand เนี่ยก็สามารถตั้งได้นะแต่ว่าเดี๋ยวพอดีว่าผมใช้เป็นตัว Neo Grip ไงเดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ เปิดพวกช่องเอาไว้ชาร์จอะไรให้นะครับช่องใส่เกมช่องชาร์จเนี่ยยังเว้นไว้ให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บวิธีการแกะก็คือแกะทั้งสองข้างขึ้นมานะ นี่นะครับ แพ็กเกจนี้ก็จะมีแค่ตัว front cover 1ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผม แพ็กเกจมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันมาครับผมก็มาแกะเลยแพ็กเกจเขาเนี่ยก็มาเป็นแบบ เนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบสอดไส้เนาะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับฟ้าติดตรงไหนไหม ติดตรงนี้นะครับ <laughs> ลืมดูก็จะมีตัว นี่นะครับผมเขาก็จะมีตัว เทปซีลตรงนี้แปะไว้หนึ่งที่เท่านั้นเองนะครับกันว่าเราจะเปิดได้เนาะนี่มันก็จะเขียนว่า made in China ด้วยเดียแสดงว่ามาน่าจะมาจากจีนนะครับผมโอเค ลองกรีดกันไปเลยฟ้าบเรียบร้อย แล้วก็ดึงขึ้นพืบออกมานะ นี่นะครับ ดูตัวชิ้นงานกันหน่อย อันนี้เป็นชิ้นงานด้านในนะครับผมก็ สวยเลย สวยสวยเลยนะครับผม ก็จะเห็นมือได้นะ ผมเอาแบบสีควันมาเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแบบทึบๆ มันก็จะมีตัวสีทึบอีกทีหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวแบบด้านๆหน่อยนะครับผม โอเค ด้านบนก็จะเว้นช่องไว้ให้นะ ตรงนี้จะเป็นอะไรวะ ตรงเนี้ยเป็นพอร์ตชาร์จแหละ แต่อันนี้อะไร นึกก่อน ไม่เป็นไร ไม่ต้องนึก เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องมาเทียบ ด้านล่างก็เว้นช่องไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเขียนว่า Open ทั้งสองด้านโอ้ยโฟกัสทั้งสองด้านนะครับ มาเอาเครื่องมาเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ผมก็ไปติดสติกเกอร์เครื่องเพิ่มเข้ามา แต่ว่าผมไม่ได้รีวิวเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าแล้วค่อยว่ากันเนาะ อันนี้ก็คือแต่งมาแล้วประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างแนวทางก็ได้นะนี่นะครับ อ่ะ ดูข้างบนสิ อ้อข้างบนก็จะมีพอร์ตชาร์จแล้วก็ พอร์ตชาร์จโฟกัสได้ดิ อ่ะ พอร์ตชาร์จแล้วก็ตัวรูระบายอากาศนะครับ ซึ่งถ้าตอนมันปิดอยู่เนี่ยมันก็คงไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนั่นเอง มาลองครอบไปดูนะครับ เนี่ยคือบ้านผมเป็นไง แกะออกมาปุ๊บฝุ่นเต็มไอ้นี่เลย <laughs> อ่ะลองใส่ไปนะครับ น่าจะต้องใส่จากด้านบนลงไปเนาะ เพราะว่ามันก็จะคลุม ตรงเนี้ยด้วยนะครับ ตรงปุ่ม ZL ZR ด้วยนะครับ นี่ คลุมไปแล้วก็ล็อกด้านล่างตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็สามารถพกพาออกไปข้างนอกได้แล้ว โดยที่แบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรมาขูด มั้ง <laughs> เนี่ยพกไปแค่นี้แล้วก็ใส่กระเป๋าแบบสะพายไว้ได้นะครับ ก็ดูดีนะครับผม มาดูว่าตั้งได้ไหม อันนี้ตั้งได้นะนี่ เห็นปะตั้งได้ ไม่ต้องกลัวล้มหน้ากระแทกนะครับ เพราะว่าด้านล่างนี้มันก็จะเป็นแบบ ขาตั้งมาให้แล้วหน่อยหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ ตรง Open เนี่ยมันก็จะมีแบบเหลี่ยมให้ นะ หรือว่าเราไม่ชอบแล้วก็ถ้าเป็น Neo Grip เนี่ยเราก็กางขามาได้เลย แล้วก็ ตั้งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับผม หมดแล้ววันนี้มีประมาณนี้เลยสำหรับการรีวิว สั้นดีไหมวันนี้นะครับ เผื่อว่าใครจะเอาเป็นแนวทางแล้วก็ใครที่กำลังลังเลว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ ผมก็ลองจัดมาให้แล้วเนาะยังไงก็ถ้าเกิดชื่นชอบก็จิ้มซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะปักใส่ตะกร้าเอาไว้ให้เนาะวันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และถ้าท่านชอบของเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะ ผมก็จะมีของเล่นหรือ gadget หรืออะไรเกี่ยวกับเกมของเล่นต่างๆ ออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ